สวัสดีครับสมาชิกนะครับวันนี้ เรามาเปิด ถังปลาร้านะครับ อันนี้เป็น ปลาร้าปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อนนา
เป็นปลาร้าปลาช่อนนาไม่ใช่ปลาช่อนเลี้ยงนะครับปลาช่อนนา ตัวแดงๆอร่อยๆกันเลยนะครับ สมาชิก ท่านใดที่ สั่งนะครับผม อันนี้เป็นปลาร้าปลาช่อนนานะครับ ตัวแดงๆอร่อยๆครับผมเอาไปทอด ได้สบายเลยนะครับเนี่ย ผมจะให้ดูอร่อยมากครับผม อันนี้เป็นปลาร้าปลาช่อนนานะครับ ผมจากถังนะครับ พี่น้องเกษตรเราทำเองนะครับ ผมตัวนี้เป็น
ปลาหมอ
ปลาร้าปลาหมอ
ตัดหัว
ตัดหัวนะครับ อันนี้พร้อมรับประทานเลยนะครับ ผมเป็น ตัวแข็งเนื้อแดงมากครับผมตัวนี้เป็น ปลาร้าปลาหมอนะครับ ผมพี่น้องท่านใดที่จะสั่ง ก็ทักทายมาได้นะครับ ผมแล้วก็จะพามาดูตัวนี้เป็น
ปลากระดี
ปลาร้าปลากระดี เป็น ตัวที่ขายดี นะครับ ผมตัวนี้เป็นพร้อมรับประทานได้ ปลากระดีล้วนๆนะครับ ไม่ปนแล้วก็ตัดหัว พร้อมรับประทานนะครับ สมาชิกที่สั่งในเพจก็ดีในกลุ่มก็ดีนะครับ ผม เรียนเชิญทุกท่านนะครับ สั่งมาได้เลยแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นปลารวม
เป็นปลาหมอกับปลากระดี
เป็นปลาหมอกับปลากระดีนะครับ ผม ราคาก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าพร้อมรับประทานอร่อยรับประกันได้ครับ ผมปลากระดีก็ ตัดหัว ปลาหมอก็ตัดหัวทำสะอาดครับเป็นของสินค้าเกษตรกร ในหมู่บ้านของเรานะครับ ผมตอนนี้เป็นปลากระดีนะครับ พี่น้องเรา ในเพจก็ดีในกลุ่มก็ดีสั่งมาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สั่งสินค้าเกษตรอาหารของเรานะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ